สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับลงโปรแกรม Snap camera นะครับ เพื่อเป็นฟิลเตอร์น่ารักน่ารักในการใช้เรียน หรือว่าใช้สอนออนไลน์สำหรับคุณครูทุกท่านนะครับในช่วงนี้ บางคนไม่อยากใช้หน้าสดกันนะครับมาที่ เว็บไซต์นี้นะครับ Snap camera ตามลิงก์ที่ผมแปะให้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็กดตามคลิปนี้เลยครับ แล้วก็มาคลิกดาวน์โหลด for PC ครับ หลังจากนั้นก็เซฟไปเลยครับกดเซฟแล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมระหว่างที่รอดาวน์โหลดผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ทำไมถึงอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับหรือคนที่สนใจในการใช้ โปรแกรมนี้ในการ ไลฟ์นะครับหรือว่าในการเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ มันจะทำให้เรา มีฟิลเตอร์ที่ หลากหลายน่ารักมากขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจสำหรับไม่อยากใช้หน้าสดนะครับ ใช้ได้สำหรับโน้ตบุ๊ก PC กับหรือ PC นะครับส่วน แท็บเล็ตก็กำลังหาวิธีว่าทำยังไงนะถึงจะได้มี ฟิลเตอร์มาใช้นะครับเวลาบางทีเนี่ย ก็ ไม่อยากเปิดกล้องเพราะว่ามันกล้องสดเกินไปนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับเปิดตัว โปรแกรมขึ้นมานะครับที่เราไปเซฟไว้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ การลงก็ง่ายๆครับกด next ไปเลยแล้วก็ ตรวจสอบนิดนึงนะครับแล้วก็ next ไปเลย next ไปเรื่อยๆเอาง่ายๆก็คือ next ไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จนั่นแหละนะครับติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับให้มันเป็น shortcut ตรงหน้าจอเรานะครับแล้วก็ next นะครับ ขั้นตอนก็จะมา ช้าตรงท้ายๆนะครับต้องรอนิดนึงนะครับอย่าตกใจนะครับผมเห็นตอนแรกผมลงตอนแรกก็เอ๊ะช้ามากนะครับ ก็ตกใจเหมือนกันว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับโปรแกรมจะใช้ได้ไหมนะครับ แต่ก็จะช้าในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะนานมาก ผมตกใจตอนแรกว่าเอ๊ะทำไมช้าจริงๆนะครับ เรารอสักพักนะครับ เสร็จแล้วก็กดติ๊กที่ออกนะครับ แล้วก็กด finish เลยนะครับ คราวนี้เราไปเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ จะขึ้นมาโชว์ที่หน้าเดสก์ท็อปเรานะครับ เปิดขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นการเริ่มใช้งานโปรแกรมนะครับ กด next ไป ช้านิดนึงนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็กด finish นะครับ นี่ครับ กดเข้ามาก็จะเป็นฟิลเตอร์ให้เราเลือก มากมายหลายฟิลเตอร์เลยครับ ใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกลองกดไป มีเป็น หลายพันฟิลเตอร์ครับ ลองมาเลือกมาใช้ดูสำหรับใครที่ชอบแบบไหน มีแบบสนุก มีแบบแฟนตาซี มีแบบ น่ารักสดใสมีหมดนะครับ ผมจะใช้อยู่ไม่กี่ฟิลเตอร์ผมใช้นะ ก็ดูตามสถานการณ์การเรียนว่าถ้าเด็กสนใจก็ เป็นฟิลเตอร์ธรรมดาเนี่ยตรงนี้ผมชอบนะครับตัวนี้ ชอบใช้ตัวนี้ครับ ในการเรียนการสอน สำหรับสาวๆก็อาจจะชอบอีกมีเยอะครับสำหรับผู้หญิงนะ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ มีหลากหลายฟิลเตอร์เลยให้เราได้เลือกใช้นะครับ ถ้าตรงไหนเราทดลองแล้วเราชอบแล้วก็กด หัวใจไว้นะครับ เวลาเราไปหาครั้งต่อไปจะได้หาง่ายหน่อยนะครับ แล้วมาตัวนี้อีกที่ผมชอบใช้นะครับ ตัวเป็นตัวนี้ สอนประวัติศาสตร์ก็จะ แต่งตัวแบบ เก่าๆหน่อยแต่งตัวแบบรุ่นโบราณหน่อยนะครับ สอนประวัติศาสตร์ แต่ถ้านักเรียนไม่ฟังนะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ ตลกตลกก็มีนะครับ คราวนี้มาลองเข้า Google Meet นะครับ มันจะได้ไหมนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ เปิดแค่ Snap Camera ไว้นะครับ แล้วเราก็มาเข้า Google Meet เลยครับ หลังจากนั้นก็ จะมาง่ายๆเลย ไม่ต้องทำอะไรครับ นี่มาแล้วครับ เห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราก็แค่เปิดไว้ ขออนุญาตปิดพื้นหลังก่อนครับแป๊บหนึ่งเพราะเปิดพื้นหลังไว้นะครับ ทดลองเปลี่ยนดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่ากับพื้นหลังเราเฮ้ยเขาไม่มาวะไม่เป็นไร ปิดไว้ดีกว่า ปิดไว้ดีกว่านะครับ ขออนุญาตตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับ ใช้แบบนี้ผมก็ใช้แบบนี้แหละเวลาผมสอนนะครับนักเรียนก็แคปหน้าจอไว้ ตลกดีนะครับ ง่ายๆนะครับทุกคน คราวนี้ เราก็แค่รอผู้เรียนมานะครับ เข้ามาเรานักเรียนก็จะเห็นเราแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเวลาเราเปิดหน้าจอเวลาคุณครูถามก็เราก็เลือกฟิลเตอร์ที่เราชอบนะครับ ลองเปลี่ยนฟิลเตอร์หน่อยนะครับเห็นไหมครับ real time มาเนี่ยเร็วๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานานนะครับ เราก็แค่ย่อไว้ครับ ย่อไว้ แล้วเราจะอยากจะเปลี่ยนตอนไหนเราก็กดขึ้นมาเปลี่ยนแค่นั้นง่ายๆครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านที่ ใจนะครับ อยากจะลองทำฟิลเตอร์ เอาไว้ ดูเอาไว้ให้มันสนุกสนุกเวลาเรียนการสอนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ให้นักเรียนเข้ามานะครับ เป็นการทดลองเฉยๆนะครับ เราก็ปิดไว้อย่างนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ หรือว่าทำไม่ได้ตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ